ตอนนี้ เกียร์สองใช่ไหมครับ
ครับผม ลงเกียร์สูงแล้วมันไหลมันเร็วเกิน
ใช้แต่ออโต้ ก็ใส่สามบ้างสองบ้างนะ
ออโต้ก็ต้อง change แบบเกียร์ธรรมดานี่แหละถ้าลงเขาอ่ะ
ครับ ใช่
ถ้าไปอยู่ตัว D มันจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย
โอ้โหไหลแบบไม่หยุดเลยเนาะ
ใช่ไอ้นี่ก็เหมือนกันแหละ
อย่าใช้เบรกเลย อันตรายนะ
ใช้ได้แหละแต่อย่าแช่
เคยเจอแต่ในคลิปเลยครับที่ล้อไฟลุกอ่ะ เคยเจอไหมครับที่ลงเขาเพื่อนๆไฟลุกอะครับไม่มีเนาะ
ไม่มีอ่ะมีแต่เบรกไหมอ่ะผมนี่แหละ
<laughs>
พอหาหมันไส้
แน่
ขับขับรถให้นายไงเมื่อก่อนขับรถให้หมอ ลงภูเรือ แหม หน้าอยู่ข้างหูเลย บอกตลอดเลยผมก็แช่จะควันท่วมเลย
เหรอ เขากลัวมั้งครับที่บอก
จะกลัวก็ไม่ต้องจ้าง
เออ เขาแบบกังวลตลอดชีวิตว่างั้น
ทุกวินาที
เอามันน่ารำคาญไหมคนบอก
ใช่มันกระซิบอยู่ข้างหูอ่ะ
เออ น่ารำคาญ
มาของ
เออแมวไม่นะ
สมาธิมันไม่มี
แมวแค่บอกว่าซ้ายมีรถขวามีรถ
เขามาเกาะบ่าเกาะเบาะเลยกระซิบอยู่ข้างหูว่า
โอ้ยน่ากลัว
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้
มาขับเองเลยดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าทางอะไรครับลงจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
พี่กิ่งถามพี่กิ่งพี่กิ่งมาสามรอบแล้วอะ
ทางลงเขาไง
ขอบคุณ
ผมก็มาเยอะแต่ไม่จำอ่ะ
อะไร เขาเมืองกาญ
ของเมืองการ
อยากรู้ว่าขับรถไปเหนือ
เอา
แพพี่ต้น
บ่อยๆแล้วจะรู้เอง
จังหวัดกาญจนบุรี
แพพี่ต้น ถ้าลงไปเราก็จะไปเจอเขื่อนศรีนครินทร์นะ
คนละทางไหมเหรอ
ไปทางขวาเนี่ยเดี๋ยวพอลงผมเลี้ยวขวา
23นะครับเมื่อสักครู่23เท่านั้นเลย
แต่ยายจะมานะ
อันนี้หนึ่งเลยเหรอครับ
สอง
สองโอ้โหเสียงเป็นงี้เลยเหรอไม่ได้ฟังนานแล้วนะเสียงสอง เป็นเสียงหนึ่ง ว้าว เอาเขาบอกว่าที่เขาทาถนนอย่างนี้มันทำให้ลื่นไม่ใช่เหรอ
ไม่อะหนึ่ง
หนึบใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะมีสองแบบ
อ๋อ
ช้าเลยอยากที่สุดเนี่ยแค่บาท
โอ้ยรถบัสคันเมื่อวานมันเจ๋งกว่านี้นะจำได้ไหมครับ มันบ้า ปึ๊บปึ๊บเลยอะ
เรือวิ่งได้
อืม
อยู่เลยนะ
อืม
ดีสุดก็สุดเลยไม่ไหว
โอ้ตอนขึ้นมามัน ชันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ตอนขึ้นมันไม่น่ากลัวตอนลงน่ากลัวกว่า
เรา ขึ้นไปเห็น
โอ้เราขึ้นไปก็เกือบ ขึ้นไปสูงอยู่นะ ที่เราไปอยู่มันเป็นแอ่งเลยนะ ภูธรศรีสวัสดิ์2 โล
เนี่ยเพื่อนคือนักเรียนเราไปเนี่ย
นี่อันนี้เข้าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ใช่
โอเค